มาทำไม ไม่อยู่กับตัวเฮ่สองตัวแล้วเหรอ โมเมกับยัยบัวบอกว่าจะไปฟ้องครูแล้วนะ พวกเธอตายแน่ ว้าย ฟ้องก็ฟ้องไปดิ ใครจะเชื่อล่ะ ก็มีแต่เรื่องน่าอายเท่านั้นแหละของมันน่ะ ตามใจ ไปได้แล้ว เกะกะ ครูคะ เอมมี่ เลมอน เกรซี่ และดรีม แกล้งหนูค่ะ แล้วก็แกล้งยัยบัวด้วยค่ะ จริงหรือเปล่าสี่คนนั้นน่ะ หนูก็แค่เล่นกันสนุกสนุกค่ะครู ใช่ค่ะ หนูด้วย และหนูก็เป็นพยานให้เกรซี่ได้ค่ะ ว่าเขาแค่เล่นกัน จริงค่ะ เรามีสี่คน เขามีสองคน พยานเราเยอะกว่านะคะครู ไม่จริง เธอก๊อปฉันด้วยนะ ใช่ ไม่จริงเลย อย่ามาโกหก ฉันทนไม่ไหวแล้วเนี่ย ฉันก๊อปเธอวันไหน หลักฐานมีปะล่ะ จะได้รู้กันไปเลย หยุดหยุดหยุด สรุปผิดทั้งคู่ แถมเมธิยาทำแต่เรื่องน่าอาย ส่วนตาลดาก็ไม่ตั้งใจเรียน ดูแต่ละคนสิ ครูคะ อภิชยาด้วยค่ะ อะไรดรีม ฉันไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวเหรอ ใช่ เธอไม่เกี่ยว เพราะเธอสตอ อภิชยาทำอะไร เขาด่าพวกหนูค่ะ สามคนเนี้ย แต่พวกเธอก็ด่าฉันว่าตัวเหี้ยนะ แต่เธอก็เคยด่าพวกฉันนี่ เยอะด้วย แต่เธอเยอะกว่าไหมล่ะ หยุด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  กลับไปกลับกันไปได้แล้ว ครูให้โอกาส ถ้ามีจนครบสามครั้งนะ ย้ายโรงเรียน พวกมันน่ะไม่กล้าฟ้องครูหรอก กลัวมันโดนย้ายโรงเรียนเพราะครูไม่ค่อยเชื่อมัน ใช่ไหม อืม ใช่ อุ๊ย ชมรมกรีฑา อยากซ้อมมานานละ วันนี้มีโอกาสไปลองดูป่ะ ไปด้วยไปด้วย อูอู เจอตัวเฮ่นักวิ่งอ่ะ เฮ้ย โดนแน่ เฮ้ย หยุดนะ แน่จริงก็ตามมาดิ เลมอนสู้สู้ เลมอนสู้ตาย วิ่งหนีตัวเฮ่ สู้ตายสู้สู้ แล้วแล้วหนีตัวเฮ่แล้ว ล้อฉันเหรอเอมมี่ เอ๊ะ นี่มันบ้านฉันนี่ ฉันกลับบ้านก่อนนะ อืม ดีเลยเลมอน บ้านเราอยู่ซอยเดียวกัน นี่ก็บ้านฉัน บ้านอยู่ติดกัน งั้นฉันกลับก่อนนะจ๊ะ เอ เดี๋ยวนะ แย่แล้วหลงทาง อยู่ซอยไหนเนี่ย บ้านเราอยู่ไกลโรงเรียนซะด้วย แต่นี่อยู่ใกล้ แถมโทรศัพท์ฉันก็โดนขโมย แล้วทำไมไม่บอกครูตั้งแต่แรกเนี่ยว่าโทรศัพท์โดนขโมย โอ้โห เอ๊ะทำไมโมเมไม่รับโทรศัพท์นะ อ๋อลืมไปโทรศัพท์ของโมเมหายนี่นา โดนขโมย งั้นโทรทางคอมดีกว่า พ่อโทรหาโมเมให้หน่อย ทางคอมน่ะ แต่ว่าต้องใช้เบอร์หนูนะ นี่ไง พ่อใช้คอมหนูอยู่อ่ะ โทรให้หน่อย โทรแล้วเขาไม่รับลูก ทาง พี ซี ก็ไม่รับเหรอเนี่ย แย่แล้ว เฮ้ยกว่าจะเจอรถ พี่คะ ไปส่งหนูที่หมู่บ้านเชาเชาหน่อยค่ะ โมเมเป็นไรอ่ะ โทรไปก็ไม่รับ แถมหน้าหนูแย่ๆอีก เมื่อเมื่อวานฉันไล่เลมอน เอมมี่ จนเข้าหมู่บ้านมาแล้วหลงทางกลับค่ำแม่ด่าเลย ทำโทษหนักด้วย สมน้ำหน้าอยากตามมาเองซะเลย อีกแล้วนะเลมอน ไม่เข็ดเหรอ ไม่อ่ะ ไม่ได้กลัวนี่ นี่เลมอน อย่า อย่าวิ่งหนีเพื่อนกลับบ้านดิ ถ้าจะกลับก็บอกขอโทษก็ได้ เห็นปะ เพื่อนหลงทางเลยเนี่ย อ๋อ พอดีไม่เห็นน่ะ เลมอน ฉันมาแล้ว สวัสดีเกรซี่ โมเม ไปสระว่ายน้ำป่ะ ได้ข่าวว่าที่นั่นน่ะกล้องวงจรปิดเสียนะ เอาดิ แล้วเยโมจะไปดูพวกเราป่ะ ไปนี่ไป ไม่ไปก็บ้าแล้ว แอบตามไปถ่ายมันดีกว่า เอาให้ครูดู ครูคะ โมเมกับไอคิว เอ่อ ทำอีกแล้วค่ะ ไหนให้ครูดูหน่อย เอ๊ะ จริงด้วย ไปเรียกทั้งสองคนมานี่ นางสาวมริยากับนายไอศวรรณ พวกเธอถูกพักการเรียน ข้อหาทำชื่อเสียงโรงเรียนเราเสื่อมเสีย ไม่ เพื่อนฉันทั้งสองคนเลยด้วย อาราดา เธอก็อยู่ในเหตุการณ์นี่ แถมเธอไม่ห้ามเพื่อนด้วยนะ แล้วก็สั่งเพื่อนให้ทำอีก มันไม่ใช่นะเนี่ย โดนพักการเรียนด้วยอีกคน ครูขา อย่าให้บัวพักการเรียนเลยนะคะ เขาคงไม่รู้อะค่ะ ให้อภัยเขาเถอะนะคะ นี่เป็นครั้งแรกเอง ก็ได้ แต่ถ้ามีอีกโดน ใครห้ามครูไม่ฟังแล้วนะ เลมอน ครูอุตส่าห์ตามใจเธอนะเนี่ย ครูไปแล้วนะ เลมอน เธอเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะ ฉันขอโทษนะที่ผ่านมาทั้งหมดอะ แล้วก็ฉันขอบคุณมากเลยนะ จ้า โอ๊ย ตบเรามาทำไมเนี่ย มองคนใหม่นะจ๊ะ อย่างโง่ ที่ฉันไม่ให้เธอพัก เพราะฉันอยากแกล้งเธอไง อันนี้บทสั่งสอนของเธอนะ อนาคตเธอจะได้ไม่โง่แบบนี้ ยิ่งขึ้นมหาลัยนะยิ่งหนัก โถ่ย ได้ ตบฉันเหรอ มาสิ มาสิ เลมอน หยุดเดี๋ยวนี้นะ